สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านทิพโสตตั้งอยู่ที่บ้านทิพโสตตำบลดอนกลาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เราดำเนินงานภายใต้แนวทางการพัฒนาทิพโอสถโมเดล ซึ่งมีผลลัพธ์อยู่ 5 ส่วน ส่วนแรกเขตโอเค ส่วนที่ 2 โรงเรียนโอเค ส่วนที่ 3 นักเรียนโอเค ส่วนที่ 4 ชุมชนโอเค และส่วนที่ 5 ครูโอเค
แนวทางในการดำเนินงานวิชาการสู่ความเป็นเลิศ ของโรงเรียนบ้านทิพโสตมีแนวทางดังนี้ โดยการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาและตัวชี้วัด จัดครูเข้าสอนให้ตรงตามวิชาเอก โดยแบ่งเป็น2ช่วงชั้น ชั้นป.1 ถึงชั้นป.3 ใช้ครูประจำชั้นสอน 3 วิชาหลัก ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเพิ่มภาษาอังกฤษ ส่วนการจัดการเรียนการสอนชั้นป.4 ถึงป.6 ให้สอนเน้น 4 วิชาหลัก ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โดยการเน้นชั้นป.6 เพื่อสอบโอเน็ต มีการสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียนและเสาร์อาทิตย์ พร้อมกับเน้นคุณลักษณะตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวยแต่งกายเรียบร้อย รักการอดออม
แนวทางการฝึกทักษะฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยชั้นป.1 แบบบันได 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ฝึกทักษะพื้นฐาน โดยครูจะเน้นปูพื้นฐานในเรื่องพยัญชนะและก็สระให้นักเรียนเกิดความแม่นยำซะก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำจากบัตรคำ แล้วก็ฝึกแจกลูกบนกระดานแม่เหล็ก ขั้นตอนที่ 2 การคัดกรอง ฝึกคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้บัตรคำและก็บัตรคำสั้นๆ ขั้นตอนที่ 3 การปรับปรุงและพัฒนานักเรียนที่อ่านไม่คล่อง ครูก็จะมีการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนโดยทันทีนะคะ ส่วนคนไหนที่อ่านคล่องแล้วครูก็จะให้นักเรียนฝึกอ่านแถบประโยค ฝึกอ่านนิทานในชั้นเรียนแล้วก็ฝึกไปอ่านที่บ้านนะคะ ขั้นตอนที่ 4 คำวิกฤตก็คือคำที่นักเรียนมักอ่านผิดเขียนผิด ครูก็จะมีการฝึกย้ำซ้ำทวนนะคะ ขั้นตอนที่ 5 การวัดและประเมินผลก็จะมีการวัดเพื่อพัฒนาโดยดูเป็นระยะระยะ แล้วก็วัดเพื่อตัดสินโดยให้ว่านักเรียนผ่านตรงตามตัวชี้วัดหรือไม่ในแต่ละภาคเรียน
แนวทางการฝึกอ่านจับใจความชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แบบ 5W1H โดยใช้แบบฝึกเสริมจากนิทานสั้นๆ ง่ายๆ ที่นักเรียนคุ้นเคย มาฝึกฝนให้นักเรียนเกิดทักษะแล้วค่อยเพิ่มความยากของเนื้อหา โดยเมื่อนักเรียนอ่านเรื่องจบ นักเรียนฝึกสรุปใจความด้วยแบบ 5W1H คือ What เกิดอะไร Where เกิดขึ้นที่ไหน Who มีใครในเหตุการณ์บ้าง When เกิดขึ้นเมื่อไหร่ Why สาเหตุคืออะไร และ How เกิดขึ้นอย่างไร
แนวทางในการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือการเติมความสุขในการเรียน ผมเชื่อว่าความสุขเป็นรากฐานของคนเก่งและคนดี ความสุขเป็นแรงจูงใจที่มีพลังสูงสุด การเชื่อมโยงความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษ จะทำให้กิจกรรมที่ครูผู้สอนได้สร้างประสบการณ์ให้กับเด็กบรรลุเป้าหมายมากขึ้น เด็กมีความสุข เด็กได้ความรู้ เพราะความรู้เป็นเหมือนประตูที่เปิดโอกาสให้กับชีวิต
วิชาวิทยาศาสตร์ ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ PBL หรือการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ซึ่งเป็นการสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้เรียน ฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ให้ผู้เรียนได้รู้จักการตั้งประเด็นปัญหา วิเคราะห์ วางแผน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผู้เรียนได้มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ
ค่ะในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมค่ะ อย่างเช่น การนำเกมมาประยุกต์ใช้ และก็การใช้โครงงานเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยให้ผู้เรียนมีแรงจูงใจในการเรียน และก็คุณครูก็เชื่อว่าการได้ลงมือทำนะคะ จะส่งผลให้เกิดความรู้ที่มั่นคงค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนบ้านทิพโสตยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณภาพ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง